พาเลาะพาเลาะมาสวนดอก สีแดงๆ ตัวนี้เป็นไม้มงคลนะคะ ไปปลูกให้ออกดอกออกดอกแล้วก็จะนำเข้าบ้านนะคะ สีแดงให้ให้สีสันสดใสจ้า ให้ดอกสวยด้วย ดอกสีชมพูออกแดงๆนิดนึง สวยเลยสวยเลยประดับหน้าบ้านหน้าเรือนได้นะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็มีตุ๊กตาหมูน้อย เอาไปด้วยนะ สวยๆแต่งหน้าบ้านอ๋อเออาลืม ดอกกุหลาบกุหลาบหนูด้วยจัดขึ้นรถเลยนะลูก จ้ะ จัดขึ้นรถได้เลย กุหลาบ หนึ่งสองสามสี่
สวัสดีค่ะเอฟ ซี นะคะตอนนี้อยู่กับยูทูบเบอร์สาวลิตี้พาเลาะในช่อง YouTube Channel นะคะสาวลิตี้พาเลาะมาย่ามแรงค่ะพี่น้องค่ะมาลานสวนผลสวนดอกไม้งามเนาะพันไม้งามที่อำนาจเจริญค่ะพี่น้องค่ะทางผ่านระหว่างอุบลราชธานีมุกดาหารค่ะพี่น้องค่ะสาวลิตี้พาเลาะมาพออ่า คุณแม่คนสวยนะคะเจ้าของสวนค่ะพี่น้องค่ะใจดีเด้อเป็นกันเองค่ะว่าง่ายนะคะ
จ้า จ้า จ้าลดราคาเป็นกันเองจ้าลดราคาเต็มที่เลย
ค่ะเว้านัวหัวม่วนค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจพันดอกพันไม้ประดอกประดับนะคะ กระถกกระถางงามๆนะคะก็ทักเข้ามาทางผ่านค่ะพี่น้องค่ะมาหาคุณแม่ใดนะคะสาวจีพระเราการันตีเรื่องความงามเด้อนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวสาวจีพระเราจะพาไปเบิ่งข้างในเนาะแต่ตอนนี้ตามสาวจีพระเรามาซะก่อนค่ะ นะคะร้านเพิ่นติดถนนใหญ่เลยเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง สวยนะคะบรรยากาศยามแลงมาชมสวนดอกไม้กับสาวลิติพะเลาะเป็นกันเองค่ะพี่น้องค่ะร้านใหญ่ใจดีสวนสวยงามเนาะบรรยากาศกะยามแลงเนาะกับสาวลิตี้นะคะพี่น้องผู้ใดสนใจดอกไม้ไม่ดอกไม้ประดับไม้งามนะคะประดอกประดับบ้านงามผู้ใดมีบ้านสวยๆนะคะเอากระตกแต่งได้นะคะกับยูทูบเบอร์สาวลิตี้นะมาเบิ่งเด้อพี่น้อง งามแหงคุณนะคุณนะ อุ้ยงามคักคุณนะคุณนะคุณนะ สวยค่ะพี่น้องบรรยากาศ นะคะนี่ค่ะ สวยนะคะราคาเป็นกันเองสองร้อยห้าสิบเองนะคะสาวจีพะเรา ไปชนมาแล้วนะคะนะคะบรรยากาศข้างใน ในสวนนะคะนะคะ สวยเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศอู้ เพลินตา <laughs> เบิ่งแล้วเลยอยากนอนค่ะพี่น้องค่ะสบายจกสบายใจเด้อนะคะกับสาลิตี เนี่ยค่ะสวนเพลินนะคะนี่ค่ะ ดอกไม้สวยงามนะคะนี่ค่ะ โอ้ยเข้ามาแล้วก็ละคิด คล้ายว่าไปเมืองนอกเมืองหน้าเดี๋ยวเป็นบรรยากาศ เป็นค่ะเป็นค่ะ โอ้ย สวย สวยงามมากๆนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดกระดิ่งกดติดตามยูทูบเบอร์สาลิตีน้ำนะคะสาวอำนาจเจริญนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง สาวตีพาเลาะก็ได้ดอกไม้เป็นสวยสวย หลายอย่างหลายแนวคือกันเด้อ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้ำนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กับสาลิตีพาเลาะเช่นเดิมเด้อมื้อนี้ มาเราสะดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ